ปอฟ้าทำอะไร
เอาไปเดียวค่ะพี่คะ
ไม่มีพี่ฟ้าไม่เล่นน้ำแล้ว
พี่หนูไม่เล่นน้ำอร่อยดีกว่า
ไปไหนขับรถให้ดูสอนวิธีขับรถหน่อยเร็ว
นี่
พอฟ้าซื้อรถมาใหม่ใช่ไหมคะ
อันนี้นี่ มาจับน้ำกัน
ขับยังไงขับให้ดูก่อน ขับยังไงคะ
อันนี้ของอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเอาเท้าขึ้นมาวางสิไปทางนี้ ทางนั้นเดี๋ยวตกน้ำ นี่เอาเท้าขึ้นมาวางแล้วมันก็จะเลื่อนเองเอาเท้าวางตรงเนี้ย มาเร็ว ใจ
เอ๋จะเอ๋
ปลาขับไปนู่นแล้วไหลลงมา ไหลลงมาเลย
ลงมาเลย
ใช่ เออ
ไม่มาจับจ้า
นี่ไงหนูเอาเท้าวางข้างบนแล้วหนูก็หมุนอย่างนี้สิ
น้องมันอ่อน
สวัสดีคุณผู้ชมหรือยังฟ้าฟ้า
เอาที่ทำไมอ่อนน่ะ
หนูชื่ออะไรคะ พูดเพราะๆอ่ะหยิบแล้ว
เอาที่ทำไม ดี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  ดี
บาย
ดี
ไปกินข้าวดีกว่า
น้องไม่กินข้าว
ปะ อ่ะหนูไม่กินหนูอยู่คนเดียวนะนะไปละ อยู่คนเดียวนะ ไปแล้วนะ
อยากไปด้วย
ไปแล้วอ่ะไหนบอกไม่กินไง ไหนบอกไม่กิน อ๋อรถมาเก็บอ๋อนี่ลงจอดรถใช่ไหมคะ
นี่เรา
โอ้ย
ขึ้นแล้ว
หนักไหมคะ
อาจารย์ที่
หนักไหมคะ
ยอมนี่นะ พอแล้ว